นะครับ วันนี้มาเจอกันเย็นๆครับสองวันสามวันที่ผ่านมาไม่ได้ไลฟ์เลยครับไม่มีเวลาครับ เออนะครับ กรมการขนส่งออกกฎใหม่แล้วครับพี่น้องครับ เออ ขับสี่ชั่วโมง พัก ครึ่งชั่วโมง แล้วก็ขับไปอีกสี่ชั่วโมงพักอีกครึ่งชั่วโมง วันใหม่ ก็หมดเวลาวิ่งต้องนอนพักอีกสิบชั่วโมงถึงจะทำงานได้ นะครับแบบนี้มันจะ รายได้มันจะเป็นยังไงล่ะครับทีนี้ครับ มันก็ไม่มีเวลาวิ่งงานหรอกครับ ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศนอกครับ นะครับ ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศสหรัฐครับ ที่กำหนดเวลาวิ่งได้ครับ เพราะว่าบ้านเมืองเราถนนหนทางไม่ดีครับ ไฟแดงเยอะครับ นะครับพี่น้องครับเออไปไหนหมดครับสวัสดีครับ มาครับเจอกันช่วงเย็นๆครับ นะครับเออถนนหนทาง ก็ไม่ดี กระทรวงคมนาคม ไม่รู้ใครนั่งกระทรวงคมนาคมครับเอางบไปไหนหมดไม่รู้ครับ นะครับ ถนนหนทางยิ่งกว่า ดาวอังคารนี่ครับ ถนนเส้นหนึ่งร้อยกิโลเมตร ก็จะเสีย ชำรุดทรุดโทรมสักครึ่งหนึ่ง เออเป็นหลุมเป็นบ่อ ไม่รู้มีการ โกงกิน เอ่อน้ำยางมะตอยหรือเปล่าครับเอายางมะตอยคุณภาพต่ำมาราดหรือเปล่าครับ นะครับสวัสดีครับ เออไปไหนกันหมดครับเย็นๆครับ นะครับหนึ่งท่านเข้ามาก็ออกไปแล้วครับ นะครับสวัสดีครับเออสวัสดีสวัสดีครับทุกคน นะครับกระทรวงคมนาคม เออกรมการขนส่ง ออกระเบียบ แปลกๆมาให้คนขับรถบรรทุกอีกแล้วครับ เออ ขับสี่ ชั่วโมง พักครึ่งชั่วโมง แล้วก็ขับอีกสี่ชั่วโมง พักอีกครึ่งชั่วโมงแล้วก็หยุดยาวอีกสิบชั่วโมง เออแบบนี้ก็มีครับ ไอ้พรรค รัฐบาลทุกวันเนี่ย ไอ้พรรคสีน้ำเงินเนี่ยครับ ขึ้นมาเป็นรัฐบาลเมื่อไร ชิบหายทุกทีแล้วครับ งวดนั้นก็ ไม่รู้ใครมานั่งกระทรวงคมนาคมครับนี่แหละไอ้พรรคสีน้ำเงินเนี่ยแหละครับจำไม่ได้ครับ เออ เอา จี พี เอส มาติดอีกครับ เพื่ออะไรครับ อันนี้มีประโยชน์เท่าไหร่หรอครับ เออ ตอนนี้มา ปลาเน่าตัวเดียว เออเขาขับรถ ดำ ไม่รู้เป็นลักษณะไหนนะครับไปชนสะพานลอยที่ แถวแถวกิ่งแก้ว ทำให้คนเสียชีวิต แล้วมาออกกฎหมายแบบนี้ แล้วเราจะทำงานกันยังไงล่ะครับ เนี่ยรัฐบาลนี้ก็คิดได้แบบนี้แหละครับ คิดง่ายๆครับ เออพี่น้องเราเดือดร้อนกันทั่วหน้าครับ เขาบอกให้ผมไลฟ์สดหลายวันแล้วครับบอกพูดเรื่องนี้หน่อย เออ อย่างน้อยๆก็หกชั่วโมง พักครึ่งชั่วโมง แล้วก็ขับอีกหกชั่วโมง พักอีกครึ่งชั่วโมงแล้วก็พักยาว สิบสองชั่วโมงยังพอได้ครับ แต่ว่าสี่ชั่วโมงนี่มัน มันไปไม่ถึงไหนหรอกครับสี่ชั่วโมงครับ เนี่ยผมก็หมดเวลาวิ่งแล้วครับเนี่ย จะไปเริ่มวิ่งอีกทีก็ตีสองครับ เออ การขนส่งก็ล่าช้า นะครับ ก็แก้ไขกันหน่อยครับไม่ใช่ว่าแก้ไขแบบง่ายๆแบบนี้ครับ แก้ไขแบบนี้มันง่ายเกินไปครับ หาแดกกับประชาชนหรือเปล่าครับ แล้วก็จับปรับหนักด้วยครับ เออไม่รูดบัตร ก็มาปรับคนขับนี่แหละครับ เออ ไม่พักก็ปรับคนขับนี่แหละครับ เออมีไว้ทำไมครับรัฐบาลแบบนี้ครับ สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนมากมายนะครับเนี่ย สายรถบรรทุก น้ำมันแพงก็แย่อยู่แล้วครับ น้ำมันแพงค่าแรงมันก็ต้องถูกลงมา เออ นะครับ ฝากไปด้วยนะครับ พรรคเพื่อไทยถ้าได้ยินเสียงผมก็ ช่วยยื่นเรื่องนี้ หน่อยนะครับช่วยตรวจสอบให้หน่อยว่า เป็นการกลั่นแกล้งหรือเปล่าหรือแก้ปัญหาแบบไหนครับ เออแก้ปัญหาแบบง่ายๆแบบโง่ๆนะครับ เอา พี่น้องประชาชนมา เอาคนส่วนใหญ่มาตายกับคนส่วนน้อยมันถูกต้องไหมครับเนี่ย เออเราต้องแก้ปัญหาไปที่ ผู้ประกอบการครับ เออไม่ใช่มาแก้ปัญหาที่คนขับครับ เออก็เหมือนกับ ถนนที่ทรุดโทรมนี่แหละครับ เอะอะก็อ้างว่ารถแบกน้ำหนัก เอะอะก็อ้างว่ารถแบกน้ำหนัก เขาแบกไม่ได้หรอกครับ ไอ้ตาช่างเยอะแยะ เราต้องไปตรวจสอบดูมั่งครับว่ายางมะตอยของพวกมึงอ่ะ มีประสิทธิภาพแค่ไหน มีโกงกินหรือเปล่า ตัวดีเลยครับเนี่ยยางมะตอยเนี่ยครับตัวโกงกินเลยครับ เออ นะครับ ช่วยไปตรวจสอบหน่อยครับยางมะตอยโกงกินหรือเปล่าครับคุณภาพต่ำหรือเปล่าครับ เออผมถามนะครับ ผมไม่ได้กล่าวหาถาม นะครับ เรื่องนี้ก็ ฝากไปด้วยนะครับ เออต่อไปก็มาพูดเรื่อง อดีตยกมือปื้นเลือดพวกนี้ครับ ออกมาโจมตีท่านนายกทักษิณอีกแล้วครับหาเสียง เออหาเสียง อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ เออก้าวข้ามไม่พ้นครับ สงสัยนายกทักษิณขี้ใส่หัวมันครับ เออมันเลยก้าวไม่พ้น นะครับ คนเราต้องหาเสียงด้วย เอ่อ หาเสียงด้วยผลงาน นโยบายของพรรค เออมึงมีนโยบายอะไร มานำเสนอประชาชน ให้ประชาชนเลือก มึงไม่มีนโยบายเลยครับ เออมึง เป็นรัฐบาลมาก็มากมายแล้วครับอภิสิทธิ์ครับ มึงยิ่งเป็นมึงยิ่งแย่ครับมึงไม่น่า มึงเข้ามาเล่นได้ครับการเมืองแต่มึงก็การเล่นการเมืองแบบเก่าครับ เออ สมัยนั้น ขอติดป้ายหน้าบ้านผมเลยครับดีแต่พูดครับ อย่ามาติดหน้าบ้านผมเลยครับมันเป็นขยะนะครับเออผมพูดอย่างนี้แหละครับ เอาไปติดที่อื่นครับอย่าติดหน้าบ้านผมเลยเป็นขยะครับ เออ นะครับผมไม่ได้กีดกันหรอกครับแต่ผมไม่ชอบครับ ไม่มีอะไรครับกล่าวหาแต่คนอื่นครับ พรรคตัวเองตกต่ำ ไม่รู้จะต่ำยังไงแล้วครับ เออสู้เฉลิมชัยศรีอ่อนไม่ได้หรอกครับ สุภาพบุรุษครับเฉลิมชัยศรีอ่อน เออผมเชียร์นะครับเฉลิมชัยศรีอ่อนนี่ ครับเป็นคนมีอุดมการณ์นะครับ เออไม่ ไม่ใส่ร้ายใครครับ เออหาเสียงแบบ ยุติธรรมครับ ถ้าสมัยนี้ ถ้ายังให้เฉลิมชัยศรีอ่อนนั่งหัวหน้าพรรค ประชาธิปัตย์ ผมว่า สมัยหน้าน่าจะได้สส ที่จะเลือกอีกไม่นานเนี่ยน่าจะได้มาสัก ยี่สิบสามสิบคนครับ นะครับเฉลิมชัยเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ย แต่ให้อภิสิทธิ์มานั่งนะครับ ผมเดาให้หลักหน่วยครับ หลักสิบด้วยครับต่ำสิบด้วยครับ เออพรรคประชาพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย เขาเป็นพี่น้องกับ พรรคประชาชน ครับธนาธรก็ออกมาพูด บอกว่า เขาจะจับมือ กับพรรค สีน้ำเงินหรือเปล่า เออ เออมีพรรคสีน้ำเงิน ก็ต้องดูก่อนว่าพรรคสีน้ำเงินเขามีอะไรยังไง สุดท้ายมึงก็หนีสีน้ำเงินไม่พ้นหรอกครับ ไอ้ธนาธรครับ เออ มึงบอกว่ามึงไม่เอาเทาครับแต่พรรคมึงโคตรเทาเลยครับ ดำปีเลยครับ เออที่เขาจับมึงไปจับสสพวกมึงไปนั่น สองหมื่นล้านนั่นเขาเรียกว่าอะไรครับ เขาเรียกว่าเทาหรือเรียกว่าดำครับ หรือเรียกว่าเขียวครับ เออ ไม่เอาเทาพูดมาได้ครับพวกมึงเทาเต็มตีนเลยครับ นะครับเต็งต่ำเลยครับ เออไม่ต้องมา กล่าวหาคนนั้นคนนี้เขาว่าเป็นพรรคเทาพรรค นั่นพรรคนี่ไม่ต้องไปจับมือกับพรรคสีเทาครับ พวกมึงมีแต่คนเขาจะอยากจับกับพวกมึงหรือเปล่าครับไอ้ธนาธรครับ พวกมึงดำปีเลยครับ เออ พรรคอันดับหนึ่ง ไปยกมือให้ พรรคอันดับสอง มานั่งนายกรัฐมนตรี แค่นี้มันก็ผิดหลัก เอ่อระบบประชาธิปไตยแล้วครับ มันเป็นระบบอะไรแล้วครับทีนี้ครับระบบฝ่ายค้ำครับ เออ อนุทินออกมาว่ามึงพวกมึงเป็นฝ่ายค้ำ มึงก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟครับ มึงไม่ต้องไปโกรธเขาหรอกครับเขาพูดถูก เออถ้าพวกมึงไม่ค้ำให้เขา เขาก็ไม่มีสิทธิ์มานั่งเป็นนายกหรอกครับ จริงไหมครับพี่น้องครับ เออ นั่นแหละครับ ต้องข้าวก้ามข้าวก้าวข้ามนายกทักษิณให้พ้นนะครับ เขาไม่ได้มายุ่งอะไรกับพวก นักการเมืองหรอกครับเขาอยู่ในคุก ขนาดเขาอยู่ในคุกพวกมึงยังโจมตีเขาเลย นายกทักษิณนะครับเขานั่งอยู่ในหัวใจประชาชนครับ เออก็มีคนนะครับ คนบ้านเราคนโง่ๆเนี่ยยังมีนะครับ เขาบอกว่า ใครมานั่งเป็นนายก ก็จัดการได้กับโครงการสามสิบบาท เราต้องพูดถึงว่าคนที่ริเริ่ม โครงการสามสิบบาท มีแต่นายกทักษิณแหละครับ โดนหมอด่าโดนหมอว่าประท้วงออกมาไล่ขับใส กว่าเขาจะผ่านวิกฤตนั้นมาได้ครับ ให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้ใช้โครงการสามสิบบาท ที่ทั่วโลกเขายอมรับอะครับ เออ นะครับผมพูดความจริงนะครับนี่ นะครับ ยังไงก็เลือกเพื่อไทยสองใบครับทักทายครับสวัสดีครับ เออสวัสดีสวัสดีเออสบายกันไหมครับอากาศเริ่มร้อนครับ นะครับ เพื่อไทยสองใบนะครับ ถ้าไม่อยากให้พรรคจันไรบ้านจันไรเมืองขึ้นมาก็ เลือกพรรคเพื่อไทยครับ เอออาจารย์เชนครับ ยศชนันวงศ์สวัสดิ์ครับ นะครับ นะครับยศชนันครับ สองใบผมเลือกสองใบนะครับ ทีนี้ ความวุ่นวาย ของบัตรนี่แหละครับปัญหาเยอะครับ เออ เลือกตั้งล่วงหน้า ให้สิทธิ์ได้สิทธิ์ใบเดียวครับ เลือกสสเขต แต่ บัญชีรายชื่อไม่ได้ ต้องไปเลือกวันจริงครับ เขาว่าอย่างนั้นระบบว่าอย่างนั้นครับ เออพี่น้องรู้ทักมาหน่อยครับ นะครับบอกด้วยครับว่ามันใช่ไหมครับ นะครับ สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ เออวันนี้ตอนเย็นๆครับผมขอบคุณครับที่เข้ามารับชม เป็นไงครับสบายดีกันไหมครับ นะครับพรรคประชาธิปัตย์ ก็เหมือนเดิมครับ พระท่านนายก อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็ยังก้าวข้ามไม่พ้นนายกทักษิณอยู่ดีครับ เออ ออกมาโจมตี ใส่ร้ายป้ายสีหรือเปล่าครับ เออก้าวข้ามไม่พ้นครับ ทำไมไม่เอานโยบายมาเสนอกับพี่น้องครับ นโยบายดีเขาก็เลือกครับ นะครับนโยบายไม่ดี ไม่รู้หมาตัวไหนจะไปเลือกครับ เออ เลือกไปก็ไม่มีประโยชน์ครับ นะครับ นี่แหละครับกระทรวงคมนาคม กรมการขนส่งนะครับ ถ้าได้ยินดูคลิปผมก็พิจารณาด้วยครับ พี่น้อง คนขับรถบรรทุกทั่วประเทศ มาเจอกฎข้อนี้ไปไม่เป็นเลยครับ นะครับ เออ เหมือนกันแกล้งกันเลยครับ ปลาเน่าตัวเดียว เหม็นทั้งข้อง ทำไมไม่เอาปลาเน่าตัวนั้นทิ้งไปล่ะครับ เอามาใส่ข้องทำไมครับให้มันเหม็นครับ เออ โอ้ย บ้านเรา ถนนหนทาง ยิ่งกว่าโลกพระจันทร์ครับร้อยกิโลเมตร จะดีสักครึ่งหนึ่งเสียครึ่งหนึ่ง เออทุจริตคอร์รัปชันหรือเปล่าครับ ยางมะตอยครับ เออแต่ผมได้ยินข่าวว่ามีนะครับ ยางมะตอยเกรดต่ำเนี่ยครับมีครับ เออ นะครับ พรรคพวกผมทำงานอยู่กับแผ่นยางเนี่ยครับ นะครับเอายางมะตอยผสมส่วนอื่น มาทำถนนครับ แล้วก็มันก็พังเร็วครับ เวลารถวิ่งยังไม่ถึงสองเดือนเลยครับทำเสร็จ เตรียมตัวพังอีกแล้วครับ แล้วก็บอกว่า รถบรรทุกแบก แบกไม่ได้หรอกครับ ตาช่างยังกระตามดครับ เออ นะครับ น้ำมันก็แพงครับ เวลาทำงานก็น้อยครับ นะครับทักทายครับ แล้วจะยังไงครับเนี่ย รัฐบาลชุดนี้มา สร้างปัญหาให้คนขับรถ บรรทุกตลอดเลยครับ รอบนั้นมานั่งเป็นนายกเป็นรัฐมนตรี ก็ติดตั้ง จี พี เอส ติดสติ๊กเกอร์สะท้อนแสง เออมันก็ดีนั่นแหละครับ แต่ว่ากฎตัวเนี้ยมันรับไม่ได้นะครับ เออรับไม่ได้ครับ เพราะว่ามันไม่มีเวลาทำงานเลยครับ หกชั่วโมง พักครึ่งชั่วโมง ก็ยังดีครับ เออแล้วก็ขับอีกหกชั่วโมง พักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีแล้วก็พักยาวไปเลยครับ แบบนั้นเขายังชั่วหน่อยครับ อันนี้สี่พักครึ่งสี่พักครึ่งแล้วก็หยุดยาวเลยครับ ไม่ถูกต้องครับ ผมเรียกร้องนะครับ เออ กฎหมายต้อง ให้มันได้ประโยชน์กับประชาชนครับ อันนี้มันไม่ได้ประโยชน์หรอกครับ นะครับ ให้พิจารณาด้วยนะครับ เออ หรือแก้ปัญหาไม่เป็น กฎหมายแบบนี้มันอยู่ที่ประเทศ ใหญ่ๆที่เขาเจริญแล้วครับ อย่างสหรัฐอย่างเงี้ย วิ่งสี่ชั่วโมงพักครึ่งชั่วโมง เขาก็ทำได้เพราะว่าถนนบ้านเมืองเขามันดีครับ บ้านเราก็โลกพระจันทร์ดีๆเนี่ยแหละครับ แม้กระทั่งมอเตอร์เวย์ก็ยังพังครับ เออ นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับเลือกเพื่อไทยสองใบนะครับ ให้แลนสไลด์ไปเลยครับ ให้กลบพวกจันไรบ้านจันไรเมืองออกไปครับ นะครับ ไม่มีนโยบายอะไรหรอกครับ พรรคส้มมีนโยบายอะไรครับ ไม่มีครับ เออ นโยบายเขา แก้มาตราหนึ่งหนึ่งสอง ยกเลิกทหารเกณฑ์ ทหารมีไว้ทำไม เออนี่นโยบายของพรรคส้มเนี่ยครับ เขามีแบบนี้ครับ เออออกไปไหนพี่น้องไล่เหมือนหมูเหมือนหมา เขาถาม ทุกที่ทุกแห่งทุกหน เป็นไงครับมึงยกมือให้อนุทิน มึงเจอของจริงแล้วครับไอ้พรรคส้มครับ ถ้ามาแถวนี้ก็จะถามเหมือนกันละครับ เออถามว่า พวกมึงอ่ะมีไว้ทำไมพรรคส้ม ไม่มีประโยชน์ครับ เออ ถ้าเล่นการเมืองแบบนี้อย่ามาเล่นดีกว่าครับเสียเวลาคนอื่นครับ นะครับ เสียงข้างมาก แทนที่จะไปนั่งเป็นรัฐมนตรี เพื่อ บริหารบ้านเมือง ให้มัน ก้าวข้ามวิกฤตไปก่อน กลับไปยกมือให้เสียงข้างน้อยเป็นนายก เพื่อเลื่อนคดีต่างๆที่ก่อหลังมาเยอะแยะ เออบางคนก็ไม่รู้แล้วครับเขามีคดีอะไร พรรคเพื่อไทยจะ เอาลงหลุมแล้วครับ พรรคประชาชนขุดออกมาครับ เออเขาจะฝังอยู่แล้ว เออ พรรคประชาชนไปช่วยชีวิตมันออกมาครับ เออพี่น้องก็รู้อยู่ครับว่ามันยังไงยังไงครับพรรคนี้ครับ นะครับวันนี้ก็ ออกมาทักทายพี่น้องครับ ไม่ได้เจอกันนานครับเดี๋ยวลืมกัน นะครับ นะครับเพื่อไทยสองใบนะครับ เออยังเลือกเพื่อยังจะเลือกเพื่อไทยอีกเหรอขายชาติขายชาติพ่อมตายขายชาติ เขาเจรจา เขาไม่ได้ขายชาติ เออ เขาเจรจาเพื่อไม่ให้เขารบกัน เออพวกมึงก็โง่อยู่อย่างนี้แหละครับ มันถึงอยู่อย่างนี้บ้านเมืองอยู่อย่างนี้ครับ กูเลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ยดีกว่าพรรคส้ม พรรคน้ำเงินทุกพรรคแล้วครับ เออ พวกมึงโง่ดักดานก็โง่กันต่อไปครับ นะครับ ขายชาติขายชาติตรงไหนวะ ไหนเขาขายกี่ตารางเมตรกี่ตารางวา มันแค่คำพูด ไม่อยากให้รบกัน ฮุนเซนอยากให้เปิดด่าน นายกอิงบอกว่าเปิดไม่ได้ถ้าเปิดก็เปิดพร้อมกัน ฮุนเซนบอกว่า อิงเปิดก่อนอุ๊งอิงก็บอกเปิดไม่ได้ เออ มันขายตรงไหนนั่น มันเป็นการกลั่นแกล้ง เห็นหรือยังครับ ฮุนเซนฮุนมาเน็ต เวรกรรมตามสนองหรือยังครับ จะไม่มีที่ยืนแล้วนะครับในประเทศกัมพูชาในประเทศเขมรเนี่ย เออ นะครับ มารบกับไทย มึงเอาสมองส่วนไหนคิดครับ เออมันมีแต่กลั่นแกล้งครับฮุนเซนเนี่ย มีแต่เหลี่ยม ไอ้เท่าสารพัดพิษเนี่ยครับที่เขาเรียกกันเนี่ย เออไม่ผิดหรอกครับ เขาบอกว่า เปิดด่านปิดด่าน เออ ฮุนเซนเขาบอกว่า แม่ทัพภาคสอง เขาไม่ชอบ เออก็ต้องกันออกไปก่อน มันเป็นหลักการอยู่แล้วครับ การคุยครับ เราต้องเอาคนที่สามออกไปก่อนเราจะคุยกันรู้เรื่องครับ มีแต่พวกควายทั้งนั้นแหละครับที่ไม่รู้เรื่องครับ แล้ว ไอ้ สามปอสี่ปอที่ให้ เขมรมา ตั้ง บ่อนล้อมชายแดนบ้านเราเนี่ย นั่นมันขายชาติไหมครับในพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย เออกูถามหน่อย นั่นแหละขายชาติตัวจริง ถ้ายุคนั้น ประยุทธ์จันทร์โอชามีอำนาจล้นเหลือ ทำไมไม่ขับไล่ออกไป เออแล้วมามา พัฒนาร่วมกันทำไม พัฒนาสิ่งดีกูไม่ว่าหรอก พัฒนาบ่อน โอ้ชิบหายคิดได้ ความจันไรมันก็มาเยี่ยมเยี่ยมเยียนบ้านเราสิครับ เออบ่อนอบายมุขอยู่ล้อมบ้าน คนในประเทศก็บอกมาดัดจริต นายกทักษิณจะสร้างเอเทนเมนต์คอมเพล็กซ์ บอกว่าสร้างไม่ได้บ้านเรามันเมืองพุทธ และอยู่ที่ติดติดบ้านเรานั้นมันอะไรล่ะครับ เออกูก็แปลกใจเหมือนกันครับ หวัดดีครับเออหวัดดีครับลุงหวัดดีครับน้องเออหลาน เออเป็นไงหลานสบายดีไหม ลุงไม่ค่อยบายแล้วครับอากาศเปลี่ยนแปลงครับ เออคนแก่ๆก็อย่างนี้แหละครับ ลุงก็ดูโทรมไปเยอะไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ ลุงกินยาไทรอยด์ตลอดชีวิตครับ ลุงไม่มีเลือดครับไม่มีเกล็ดเลือด นะครับต้องกินยาตลอดชีวิต พอเป็นไทรอยด์ผ่าเกล็ดเลือดออกครับ ร่างกายก็ดู แก่ก่อนวัยครับ เออแก่ก่อนวัยเพราะว่าเรา ไม่แข็งแรงครับ นะครับช่วยกดติดตามหน่อยนะครับพี่น้องครับ เราก็มาคุยกันครับสามร้อยหก หกสิบสามท่านครับที่เข้ามาชมครับ นะครับเออพี่น้องค่อยจดติดตามหน่อยนะครับ เป็นไงครับเออแล้วผมพูดถูกไหมครับ นะครับ ฮุนเซนเขาบอกให้เปิดด่าน นายกอิงบอกว่าเปิดพร้อมกัน ฮุนเซนบอกว่า ให้หนูเปิดก่อนให้อิงเปิดก่อน นายกอิงบอกเปิดไม่ได้ถ้าจะเปิดก็เปิดพร้อมกัน นั่นแหละครับ แล้วมันขายชาติตรงไหน เออกูก็ยอมเหมือนกันแหละครับ ไอ้พวกที่มีความคิดเลวทรามแบบนี้ครับ แล้ว ไอ้รัฐบาลทุกวันเนี่ยครับดีตรงไหนครับ นะครับ พรรคเพื่อไทยจะเอาคดี หัวสว เนี่ยครับเป็นปัญหาของประเทศชาติเลยครับสวที่แต่งตั้งได้ทุกตำแหน่งนะครับ นะครับ แต่งกกแต่งตั้งกกตปปช ศาลรัฐธรรมนูญ ต้องผ่านสวหมดนะครับสวสวะเนี่ยสวสีน้ำเงินเนี่ย แต่งตั้งทุกอย่างนะครับ เออแบบนี้มันเป็นธรรมไหมครับ เออ มันไม่เป็นธรรมหรอกครับ คนที่ จะไปถือกติกามันต้องชัดเจนโปร่งใสครับ ไม่ใช่เอาพวกใดพวกหนึ่งไปนั่ง แล้วก็มากำหนดกติกาแบบนี้ เนี่ยครับจะเลือกตั้งไม่กี่วันเนี่ยครับผมไม่เชื่อหนังหน้าไอ้กกตเลยครับ นะครับ กับพรรค รัฐบาลทุกวันนี้แหละครับ ทำอะไรมันว่าไม่ผิดหรอกครับ ลองพรรคเพื่อไทย พรรคประชาชนดูสิครับพรรคอื่นๆเรียบร้อยครับ เออพี่น้องก็ต้อง สังเกตเอาครับช่วยกันสอดส่องครับ ผมว่าสมัยนี้ มีหีบหายแน่นอนครับ นะครับหีบหายแน่นอนครับ อะไรครับเนี่ย ลุงหนูสู้ๆค่ะโอ้ครับสู้ครับ เออครับสวัสดีครับ ความรู้แค่ไหน มาวิจารณ์โอ้ก็รู้ว่ามึงอยู่ดอกครับเออกูก็รู้อยู่ ว่าอะไรเป็นไรครับ เออนะครับ เออกูพูดเยอะไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวเขาฟ้องกูครับ เออเดี๋ยวกูเปิดสมุดมาเดี๋ยวนี้ หงายท้องเลยครับ นะครับ เออ ผมว่านะครับ ความรู้ของผมเนี่ยครับ มันมันอาจจะมากกว่าพวกมึงก็แล้วกันล่ะครับ กับการเมืองเนี่ย กูติดตามมาตลอดครับ กูเลือกพรรคเพื่อไทยครับมาตลอดครับ นายกทักษิณ ก็อยู่ในดวงใจทุกคนเนี่ยแหละครับ คนในประเทศเนี่ย เป็นครึ่งค่อนประเทศครับ นะครับ วันนี้ก็แค่นี้แหละครับ พูดเยอะมันเจ็บคอครับ เออเพื่อไทยสองใบนะครับพี่น้องครับ ช่วยกดติดตามหน่อย เออนะครับ ไอ โอ ก็เยอะครับ ก่อกวนครับ หนุ่มเสรภูมิกับหนุ่มโคราชต้องปิดช่องไปเลยครับ ต้องไปลงคลิปเอาครับ นะครับ ไม่สนแล้วครับกูพูดแบบนี้แหละ เออ ช่วยกดติดตามหน่อยนะครับชัยดัด FC เพื่อไทย